ดรีมลิสต์ เนี่ยจะเป็นตัวเขียนในกระดาษนะคะในสมุดไดอารี่ก็ได้นะคะว่าฉันเอ่อเป็นเศรษฐีใหม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเก้าสิบล้าน ตั้งให้ใหญ่เข้าไว้ เวลาตั้งเป้าตั้งให้มันแบบใหญ่ๆเวอร์ๆนะคะยิ่งเวอร์ยิ่งดีนะจ๊ะยิ่งเวอร์ยิ่งดี เวลาที่เราจะตั้ง dream list ของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีการตัดสินคุณลืมคนรอบข้างไป ให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณคุณคือ God คุณสามารถเสกอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องผ่านความคิดเห็นของใครนะคะอันนี้ครูแบบว่าเอา เอากฎแรงดึงดูดที่ครูรับมาเรียนเรียนมาช่วงหลังๆเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นนะคะเข้มข้นจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปแบบไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เป็นมนุษย์ที่มนุษย์ที่มีความอัปเกรดแล้วในจิตอัจฉริยะ ในพลังงานอันสูงส่ง เวลาที่คุณเสกหรือ manifest หรือจินตนาการก็ดี หรือเขียน dream list ก็ดี หรือทำ vision board ก็ดี vision board ก็คือให้ทุกคนไปตามนะคะเพจของครูออร่านี่ครูออร่าก็จะบอกเลยว่าเวลาที่เรา ทำ dream list นะคะคุณสามารถเขียนออกมาเวอร์เท่าไหร่ก็ได้ กี่ข้อก็ได้ โดยสภาวะของ จิตไม่ต้องมีความรู้สึกว่า ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเป็นมนุษย์เขียน รู้สึกให้สวมตัวตนว่าฉันคือเทพนะคะเออเทพเนี่ยเป็นยังไงนะคะเทพเสกอะไรก็ได้ พลังงานของเทพสูงเบาสบาย มีความสุข นะคะหลั่นล้าโอ้นะเงินแม่งเยอะว่ะดีจังเลยนะคะได้เก้าสิบล้านใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะจะไปซื้อบ้านอยู่ที่ไหนทั่วโลกก็ได้อย่างเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มที่จะต้องหลุดออกจากสภาวะความเป็นจริงณปัจจุบันฟังดีๆ เราจะต้อง ทำ ใช้การฝึกนะจ๊ะไม่ใช่บอกว่าทำครั้งเดียวได้ ทุกคนที่ได้คือคุณสามารถรวบรวมพลังงานนั้น จนกระทั่งพลังงานแห่งความเชื่อนั้นอ่ะมันหลุดโลกอ่ะมันไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่เชื่อแล้วมันต้องเป็นกึ่งคนกึ่งมนุษย์กึ่งเทพอ่ะ คือมันมันมันเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดากล้าเชื่อ กำลังจะบอกแบบนั้น มันเกินกว่าความเชื่อของฉัน มันเกินกว่ามนุษย์ทั่วๆไป ที่อยู่ข้างกายฉันเขาเชื่อ ถ้าสอนไว้ถึงการใช้ visualization หรือการจินตภาพจินตนาการการมโนโดยใช้ five sense รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ในรูปนี่มีความสำคัญมากที่สุด รูปมีความสำคัญมากที่สุด เพราะตาจะดึงดูดรูปให้คุณไปตัดไปหารูปในอินเทอร์เน็ต ไปตัดรูปในนิตยสารไปทำอะไรก็ทำ vision board นะคะ vision board คืออะไรก็คุณไปหาตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆเออแปะตรงตู้เย็นนะคะทำ dream board ก็ได้ หรือทำ อ่าเป็นกระดาษแข็งอะไรก็ได้ หรือคุณแบบว่ามีพื้นที่ในบ้านข้างฝา บอกข้างฝาแม่คะข้างฝาค่ะ ข้างฝาดีนะคะ แปะติดนะคะ ว่าให้คุณไปตัดนิตยสาร ก็อะไรก็ได้ที่เราชอบให้จิตวิญญาณเราชอบนะคะ ไปตัดมาอะไรก็ได้ที่จิตวิญญาณเราชอบนะจ๊ะครูรักก็สอนไปถึงการใช้รูปในการทำ board vision หรือการมองเห็นหรือการดึงจิตตลอดเวลา เงินค่ะ เงินก็ได้ ก็เอารูปเงินมาใส่ไว้หน้า cover โทรศัพท์นะคะ หรืออันนี้คือใช้รูปนะ คือตามองนะคะ ตามองเห็น five sense และเราก็จะมาใช้เอ่อเสียง นะคะ ใช้เสียง เช่น คุณฟังเสียงเงินใน YouTube ไปหาได้เลย ใน YouTube เนี่ยทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยมาก เพราะใน YouTube เนี่ยมีแบบ flow เงิน มีคลื่นเสียงโปรแกรมจิต แล้วก็อันนี้คือรูปไปละ เสียงไปละ รสชาตินะคะ รสชาติการกินก็เหมือนกัน การดื่มก็เหมือนกันนะคะ ก็ใช้พลังงานของการเสก ใช้พลังงานของคลื่น vibration นะคะ ก็ก่อนดื่มน้ำคุณก็พูดคำพูดดีๆ ลงไปในน้ำบอกฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน พันล้าน พันล้าน โฟกัสจิตด้วยนะ โฟกัสความรู้สึกของเรา เข้าไปในน้ำแล้วดื่ม แล้วอาบนะคะ นี่ก็คือดื่มกินอาหารนะคะ ก็ทำเออมหัศจรรย์ชีวิต ยี่สิบแปด วันในการสำเร็จรู้คุณเขาแบบว่ามีการโปรยประกายละอองในอาหารแล้วก็กินมีการแบบมีหลาย process มากเดี๋ยวจะแชร์มาให้ในห้องนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีลิงก์ ยี่สิบแปด วันชีวิตมหัศจรรย์นะคะ ทีนี้ครูเราคุยถึงการดม คือดมเงินเอาเงินมาจริงๆ เอาเงินมาดมนะคะ แล้วก็ให้มันครบทั้ง five sense รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและการจับเงิน เช่นเราอาจจะเออลองใช้กระดาษนะคะ กระดาษ ที่ว่าหนาหน่อยนะคะ เหมือนกับว่าแบงก์กาโม่บางคนใช้ หรือบางคนใช้แบบว่าเอามาตัดเป็นปึกเลย แล้วก็เอาแบงก์จริงอะประกบหน้าประกบหลัง get ป่ะ เอาแบงก์จริงอะประกบหน้าประกบหลัง แล้วคุณก็ลองแบบ ลองดูซิว่า เอ๊ะ เงินหนัก ให้คุณลองเอาแบบเนี่ยมันกี่ปึกความหนาของเงินหนึ่งล้านน่ะ ไปดูมาว่าแม่งหนาขนาดไหนนะคะ หรือนะคะ ใครมีเพื่อน <laughs> เป็นเจ้าของแบงค์นะคะ ขอยืมมันมาดูหน่อยเด้เอามาเทียบกับความเป็นจริง แล้วเราก็ลองแบบ ลองสัมผัสมันดูแบบเฮ้ยอยู่ในมือเรา คุณก็ลองฝึกนะคะ ใช้กระดาษตัดแล้วก็เอาเงินจริงประกบหน้าประกบหลังนะคะ หรือใช้แบงก์กาโม่ก็ได้นะคะ มันเป็นมัดๆแล้วก็แบบว่าใส่พานมั่งอะไรมั่งลองเล่น หรือว่ามีเงินจริงๆ หรือเงินปลอมก็ได้นะคะ เอามานับมาแกล้งนับเป็นพันหนึ่งพันสองพันสามพันบาทรวยมากเลย การฝึก ที่จะเป็นผู้รับ โฟลว์ของจักรวาล อันนี้สำคัญที่